ไพ่ยิปซีมีตั้ง 78 ใบ แล้วเราเนี่ยจะไปอ่านได้อย่างไร มาเรียนการอ่านไพ่ยิปซีกับแจงเถอะค่ะ แจงจะบอกให้คุณนะคะเข้าใจถึงการดูไพ่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันจะบอกถึงความเป็นไพ่ใบนั้นๆนะคะ ไม่ว่าตัวคุณจะเอาไปประกอบอาชีพเสริมหรือเอาไว้ดูเช็คดวงของตัวเองนะคะ ลองดูนะคะ แจงจะสอนคุณความหมายให้คุณเข้าใจทั้ง 78 ใบแล้ว แล้วยังมีการสอนไพ่ Oracle เสริมให้คุณด้วย แล้วก็มีการสอนการทำออนไลน์ให้คุณเผื่อคุณอยากจะหาเงินเป็นรายได้เสริมให้คุณเองด้วยนะคะ สอนผ่านกลุ่มปิดค่ะใน Facebook นะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะคะ ถามได้ตอบได้ ถามเมื่อไหร่ก็ตอบค่ะ อย่างไรสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 นะคะ ช่องนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกเนาะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาถึงในส่วนของชาวพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าชาวพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนะคะ แจ้งนะหยิบหินรูนส์นะคะให้คุณนะคะได้ชื่อหินว่าอีวาสนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะหลายๆคนต้องระวังในเรื่องของภาวะคิดมาก อารมณ์แปรปรวนนะคะ หรือคุณอาจจะมีภาวะวิตกกังวลใจอะไรบางอย่างนะคะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินนะ ระวังนิดนึงผ่อนคลายนิดนึงนะคะ ในเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะมีความเศร้าเกิดขึ้นได้อาจจะห่างๆกันได้นะคะทำใจร่มๆนิดนึงนะคะลาภะโชคลาภเนี่ยนะคะตามตำรานะเขาบอกว่าอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็ลองดูนะอาจจะมาผ่านแว็บรู้ฝันหรืออะไรก็แล้วแต่นะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะใช่อย่างเงี้ยก็ลองดูนะเผื่อว่ามีโอกาสนะคะ ทีนี้ในส่วนของดวงดาวนะคะ ต้องบอกว่า ดาวอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นดาวแห่งการแสดงออกให้คนข้างนอกเห็นเนี่ยนะคะ มันจะย้ายมุมนะคะไปอยู่ในเรือนที่4ของคุณนะคะอยู่ยาวไปอีก4สัปดาห์ต่อจากนี้ตั้งแต่วันที่22นะคะ22กรกฎาคมนะคะ ต้องบอกว่าคุณนะคะจะมีความผูกพันพัวพันกับคนในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการทำงานทำธุรกิจกับคนในบ้านหรือซื้อบ้านขายบ้านทำธุรกิจจากที่บ้านทำการเกษตรนะคะทุกอย่างสิ่งอะค่ะคุณจะไปพัวพันเรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วบางคนอ่ะคือสมองจะแบบแล่นปลูดมากนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจที่ดีลกับคนในครอบครัวนะคะพอ30กรกฎาคมนะคะพุธนะคะทำมุมตรงข้ามกับดาวพฤหัสนะคะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะมีภาวะความคิดที่มองโลกในแง่ดีบางทีมันก็ดีนะแต่มันจะดีมากเกินไปต้องระวังนิดนึงนะคะคุณต้องมองทุกอย่างสิ่งอะค่ะอยู่ในพื้นฐานที่มันจับต้องได้นิดนึงอย่าแบบเฮ้ยดูทุกอย่างสิ่งสวยหรูไปหมดต้องระวังในเรื่องของการเชื่อคนง่ายด้วยนะคะ30กรกฎาคมนะคะดาวพุธทำมุมทรายกับเนปจูนนะคะก็เป็นช่วงเวลานะคะที่จะ ใช้เหตุใช้ผลนะคะแล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำอาหารเครื่องดื่มของเหลวงานศิลปะนะคะหรือว่าเหมือนถ้าตัวเองต้องการที่จะพูดอะไรให้ใครเชื่อนะโดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะเชื่อเราพูดอะไรเราขายฝันอะไรคนจะเชื่อเราหมดเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะหากินจากเพื่อนๆเนี่ยค่ะได้นะคะลองดูนะวันที่1สิงหาคมนะดาวพุธนะคะทำมุมตรงข้ามกับพลูโตนะคะตรงนี้นะคะบอกว่าเป็นวันเวลาที่บางคนนะคะจะมีภาวะสับสนเป็นพิเศษนะคะแล้วก็คุณเหมือนกับโดนหลอกให้อยาก manipulate นะคะปั่นหัวได้ก็จะต้องระวังนิดนึงโดยสิ่งนั้นนะอาจจะมาจากพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาตินะคะหรือว่าคนที่มาจากแดนไกลคนต่างชาติต่างภาษานะคะ2สิงหาคมดาวอาทิตย์นะคะฉากกับยูเรนัสนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ มันทำให้คุณอะบางคนนะรู้สึกว่าเฮ้ยแผนการต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะทุกอย่างสิ่งที่เราไม่คาดคิดอะก็เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆด้วยเหมือนปุบปับเราเห็นคนนี้แล้วแบบมันมีเหตุทะเลาะกันอยู่ๆก็มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องตัวตนคุณเองกับเรื่องที่มาจากครอบครัวนะคะ บางคนเหมือนกับแผนการจะไปนัดเจอแล้วอยู่ไม่ได้เจอหรือแผนการจะทำสิ่งนี้ด้วยกันแล้วไม่ได้ทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน วันที่3สิงหาคมฟูลมูลเกิดขึ้นใน Aquarius ซึ่งเป็นเรือนที่10ของคุณจริงๆอ่ะฟูลมูลคือการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ใช่ไหม แต่โดยเฉพาะสิ่งที่มันเกิดจากเรื่องงานชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆแจ้งว่าในปกติมันน่าจะดีแต่ทีนี้เนื่องจากมันมีดาวพุธกับดาวเสาร์ทำมุมตรงข้ามกันอยู่ บางคนอาจจะรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดเป็นพิเศษนะคะก็เลยมองว่า มันเหมือนเป็นการโดนบีบให้จะต้องเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแนวทางการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้วันที่4สิงหาคมดาวพุธนะคะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะก็ความคิดการติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวจะดีขึ้นพูดจา แบบไปในทิศทางที่ใช้เหตุใช้ผลกันมากขึ้นนะคะ 4 สิงหาคม ดาวอังคารฉากกับพฤหัสนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันโชคดี วันนี้ฉันมีความแข็งแรง ฉันมีกำลังกายกำลังใจ มีความฉลาดเพิ่มมากขึ้นที่จะทำโน่นทำนี่นะคะ วันที่ 7 นะคะ สิงหาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเดือนที่ 3 ของคุณ ต้องบอกว่าบางคนถ้าจะพบรักอะค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอจากพี่น้องแนะนำมาให้ เพื่อนบ้านเครือญาติแนะนำมาให้ หรือจะเป็นลักษณะของการเดินทางใกล้ๆแล้วได้เจอ หรือไปเรียนในบางอย่างแล้วได้เจอแบบเนี้ย ความรักก็ได้เหมือนกัน คือมันได้เจอแต่จังว่าเหมือนช่วงนี้ค่ะ คุณจะมาโฟกัสให้กับคนในครอบครัวละ คุณรู้แล้วว่าใครกันแน่ที่หวังดีที่รักคุณจริงๆ พอคุณเองอะค่ะ ไม่บ้าตามหาความรักอะ คุณรักครอบครัวคุณมากขึ้น ทีเนี้ยตัวคุณเองก็จะดูมีเสน่ห์มากขึ้น นึกออกไหม คือเหมือนกับคุณไม่ไปโฟกัสอะกับเรื่องความรักอะ ทีนี้พอคุณไม่โฟกัส เขาจะวิ่งตามคุณไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะคะ 15 สิงหาคม ยูเรนัสนะคะ ถอยหลังนะคะ ทีเนี้ยยูเรนัสนะ เขาอยู่ในเรือนที่ 1 เรือนตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ยาวนานมาตั้งแต่จำได้ว่าปีที่แล้วนะ มันจะอยู่ไปอีกสักพักอะหลายปีต่อจากนี้นะคะ ทีเนี้ย การเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองอะสังเกตไหมว่าชาวพฤษภปกติเป็นคนที่ต้องการความมั่นคง แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วเหมือนกับคุณมีอะไรที่มันเปลี่ยนแบบฉับพลัน เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยน ทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองมากขึ้น ปกติเป็นคนที่เฮ้ย ต้องการความมั่นคง ที่ผ่านมาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบฉันสนุกสนาน ฉันต้องโดนเปลี่ยนให้ทำอะไรที่มันแบบแปลกๆที่ฉันไม่เคยทำมาก่อนแบบเนี้ยก็ได้ ทีนี้เพราะว่าดาวมันเดินถอยหลังเนี่ยค่ะ มันจะนำพามาซึ่งความประหลาดใจหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนตบๆให้เข้าลู่เข้าทางอะนะคะ บางทีสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันไม่ชัดเจน มันไม่แบบเหมือนกับ เข้ารูปเข้ารอยอะคุณก็ต้องการจะเปลี่ยนภายในปีนี้นะคะ ยาวไปอีก 5 เดือนต่อจากนี้นะคะ เช่นการแต่งตัวหรือว่าความรักหรือว่าการงานแบบเนี้ยก็ได้ รู้สึกว่าที่เป็นอยู่มันไม่โอเค คุณกลับมาพิจารณาตัวคุณเองครั้งหนึ่งว่าแบบเนี้ยฉันไม่เอาแล้ว ฉันต้องการจะเปลี่ยนแปลงนะคะ 16 นะคะ 16 สิงหาคม ดาวอาทิตย์นะคะ ทรายกับดาวอังคารนะคะ มันเป็นช่วงเวลานะคะที่ผสมผสานกันนะ ระหว่างในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัวการแสดงออกให้คนข้างนอกเห็น คุณจะมี passion คุณจะมีกำลังใจในการทำโน่นทำนี่เพิ่มมากขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือว่ามันมีความท้าทายเกิดขึ้น ปัญหาเกิดขึ้น แต่คุณสามารถจะแก้ไขปัญหานั้นๆได้ โดยเฉพาะสิ่งที่จะเกิดจากเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าศัตรูลับนะคะ อาจจะต้องระวังศัตรูลับเข้ามา ทำให้คุณ รู้สึก เหมือนต้องแก้ปัญหานิดนึงอะแต่ผ่านไปได้ หรือบางคนถ้าทำงานเบื้องหลังอยู่ช่วงเวลานี้คือดีมากๆ วันที่ 18 สิงหาคมนะนิวมูนเกิดขึ้นนะคะ ในเรือนที่ 4 ของคุณก็ต้องบอกว่าเป็นเวลาที่ดีมาก บางคนมีโอกาสได้บ้านใหม่ ที่ดินใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆที่ทำกับครอบครัวคือดีมากๆเลย 19 สิงหาคม ดาวพุธนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งเป็นเรือนที่ 5 ของคุณนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ต่างๆอะค่ะ คุณจะทำอะไรเป็นไปตามหลักการและเหตุผลเพิ่มมากขึ้น จริงๆพฤษภก็เป็นคนใช้เหตุใช้ผลเยอะ คิดเยอะ อดทน พยายาม เวลาที่อยากทำอะไรสักอย่างจะมุ่งมั่นตั้งใจสูงมาก แล้วก็ช่วงเวลานี้ค่ะ ทุกอย่างสิ่งที่คุณคิดอะค่ะ มันจะเป็นไปตามที่คุณ เหมือนกับรู้สึกว่าจับต้องได้ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณลอยอยู่ในอากาศอย่างเงี้ย เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ เช่น สมัยนี้มันก็มีไลฟ์โค้ชหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ป่ะ แต่ว่าไม่ได้ว่าตัดสินว่าเอ้ยเขาดีไม่ดี แต่ว่าคุณอะจะสามารถเลือกคนที่ทำให้คุณอะ ทำได้แบบ step by step อะเป็นขั้นเป็นตอน 1 2 3 4 5 หรือแม้อะการทำงานอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมาสอนให้คุณแบบดึงดูดดึงดูดใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วอะ คุณจะสามารถหาคนที่เขาสอนการทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอน 1 2 3 4 5 ให้คุณได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงกระบวนการความคิดของคุณด้วย ที่มันจะแบบเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น ไม่ใช่อะไรที่แบบลอยอยู่ในอากาศฟุ้งๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวหยิบไพ่กันนะ <laughs> ทำไมล่ะ นะคะ เสียงสามทำไมเนี่ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้นะคะ แจงมีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษสำหรับคนที่สนใจเรียนดูดวงนะคะ ตรงนี้ ถ้าเผื่อ เขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้เดี๋ยวเดือนกันยายนนะคะ แจงจะมีเปิดคอร์สสอนดวงดาวนะคะ แบบตะวันตกนะคะ ในส่วนของดวงทั่วไปนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ซึ่งเรียนคอร์สเรียนดาวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแจงจะแถมเป็นคอร์ส ดูไพ่ไปได้นะคะ ใช่ แล้วก็ สอนน่าจะนานอะ น่าจะมากกว่า 1 เดือนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะ 2 เดือนขึ้นไปอะแล้วก็เราก็จะพยายามสอนจนกว่าคุณจะทำได้อะไรได้นะคะ คิดวิเคราะห์ได้นะคะ แล้วก็จะสอนในส่วนของการทำตลาดออนไลน์ด้วยเผื่อใครที่อยากจะเอาไปประกอบอาชีพนะคะ หรือถ้าไม่คุณก็แบบฟังไว้เผื่อสักวันหนึ่งคุณอยากไปทำอย่างอื่น คุณก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้จังว่ามันก็เป็นประโยชน์นะ ตรงนี้นะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ก็ เดี๋ยวคนจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันยังทำงานหรือเปล่ายังรับดูดวงก็ยังสอนดูดวงด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ในช่วงเดือนนี้นะคะ เมื่อกี้จังพูดเนี่ยเนื่องจากแบบ ไพ่เนี้ยกับหินเนี้ยไม่ชอบเลยอะ อีวาสอะอีวาสกับ9ดาบเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เดี๋ยววันหลังจากนี้จะเอาคลิปเป็นไพ่มาหยิบให้ดูนะคะ เป็นเหมือนหัวกะโหลกไขว้อยู่นะคะ แล้วก็ไพ่9ดาบเกิดขึ้นคือบางคนเนี่ยมีความเครียดมีความทุกข์ใจอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะจริงๆอ่ะ คือดาวอังคารน่ะมันยังอยู่ในเรือนที่ 12 ของคุณจังอยากให้ระวังในเรื่องสุขภาพ บางคนจิตตกพลังงานตกหรือรู้สึกว่า ระวังในเรื่องหกล้มมีดบาด รถเฉี่ยวชนแบบนี้เยอะๆเป็นพิเศษนิดนึงเนาะหรือบางคนจะรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยมีแรงนะคะ แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ เดือนนี้นะคุณมีไพ่ Major Arcana เกิดขึ้นถึง 5 ใบด้วยกันนะคะ แต่ไพ่ตรงกลางคุณน่ะค่อนข้างที่จะมีความเครียดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเลยนะคะ ต้องบอกว่าสิ่งนั้นน่ะมันอาจจะมาจากการที่โดนปั่นหูว่าโดนหลอกใช้นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องนี้นะรวมไปถึงศัตรูลับต่างๆที่เคยพูดไปข้างต้นนะคะ แต่ถ้าจะเห็นนะจริงๆเดือนนี้คุณได้ไพ่อื่นๆนะไพ่ประกอบเนี่ยดีหมดนะ ยกเว้นไพ่ตรงกลางนะ ปัจจุบันที่แบบเป็นไพ่9ดาบนอนไม่หลับนะคะ คุณได้ไพ่ The Sun นะคะ คือโอกาสความสำเร็จชื่อเสียง โอกาสใหญ่ๆมันเข้ามามาก จะเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้งบุญทั้งบู โอกาสที่เหมือนกับชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ มีจะใช้หลักการและเหตุผลดีนะคะเนี่ย The Moon เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนการใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ก็ทำได้ แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือความการโดนหลอกอะต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าจะเห็นเนี่ยมันมีทั้งหรือว่าถ้าต้องทำงานอะบางคนทั้งกลางวันกลางคืนเลยฉันต้องทำงานหนักมากฉันเครียดอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะคะ หรือบางคนที่ผ่านมาช่วงโควิดเนาะอาจจะเครียดว่าแบบมันไม่ค่อยมีงานเข้ามานะคะใจเย็นๆนะเพราะเดี๋ยวมันจะจบแล้วอะไรไม่ดีมันจะจบแล้วจริงๆเดี๋ยวมันต้องมีเข้ามาแล้วโดยเฉพาะเนื่องจากก่อนหน้านี้ศุกร์ถอยหลังจนถึงถ้าจะไม่ผิด25มิถุนายนนะคะ ยิ่งของดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของชาว พฤษภนะคะ การเงินการงานบางคนอาจจะล่าช้าเป็นพิเศษภาวะความคิดสับสนวุ่นวายใจแต่ตอนนี้มันเดินหน้าแล้วมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะโอกาสใหม่ๆเข้ามาการเริ่มต้นใหม่ๆคุณจะชอบมากๆนะจุดนี้แล้วสิ่งนั้นนะคะมันจะเติมเต็มคุณด้วยนะคะไพ่เก้าถ้วยอ่ะคือจริงๆปัจจุบันคุณ ถามว่าความอิ่มเอมใจความชอบความอะไรต่างๆเนี่ยคุณมีอยู่แต่มันยังไม่จบไม่สิ้นมันยังตามหาไม่ได้เจอสิ่งที่คุณสนเฮ้ยเป็น passion จริงๆสักทีหนึ่งแต่จะบอกว่ามันมีโอกาสการหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้จากใครบางคนโอกาสที่เข้ามาจะเป็นจากคุณแม่ก็ได้นะคะ ผู้หญิงผู้ใหญ่ร่างท้วมก็ได้ที่เข้ามาแบบให้โอกาสคุณณเวลา ที่ผ่านมานะคะ อยากให้ลองดูมันมีโอกาสการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆ การให้กำเนิดตั้งครรภ์เนี่ยมันมีโอกาสเริ่มต้นนะคะไพ่เดทเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าจบปัญหาจบอุปสรรคต่างๆนะคะ โดยสิ้นเชิงได้แล้วก็คือถ้าจะเห็นเนี่ยไพ่เดทเนี่ย มันเป็นการจบใช่ไหมคุณต้องปล่อยวางใช่ไหมแล้วมีพระอาทิตย์เกิดขึ้น จะเห็นด้วยพระอาทิตย์พระอาทิตย์เหมือนกัน คือทุกอย่างสิ่งอะค่ะ อยากให้คุณอะลองกลับไปดูโอกาสที่เกิดขึ้นในอดีต หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานแล้ว แล้วคุณไม่ได้ทำสักทีหนึ่งที่บอกไปยูเรนัสเนี่ยมันเดินถอยหลัง จริงๆมันเดินเดินแบบมันเดินในเรือนของคุณอะมาตั้งแต่ปีที่แล้วและช่วงนี้มันเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นการกวาดต้อนเอาสิ่งที่คุณอยากจะทำในอดีตแล้วคุณไม่ได้ทำอะค่ะกลับไปทำสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งได้ บอกไปแล้วจังหวะเดือนนี้อะไรเกี่ยวข้องกับครอบครัวคือชัดมากนะคะ มีความมั่นคงสูงมาก งานอสังหาที่ดินครอบครัว ใครอยากซื้อบ้าน อยากขายบ้านทำได้นะคะ ทุกอย่างสิ่งต้องมีความอดทนแล้วก็ฉลาดคิดนะคะ อดทนคืออดทนได้นะ แต่คุณต้องเหมือนเรียนรู้อะช่วงโควิดเนี่ยจริงๆจะบอกว่าโอเคละทุกอย่างสิ่งมันล่าช้านะ แต่ว่าไม่อยากให้ปล่อยแบบ ฉันไม่มีงาน แล้วฉันก็ดู Netflix เพื่อความสบายใจ อยากให้นะเป็นกำลังใจให้อยากให้คุณนะคะ พอเวลามันผ่านไปอะ สมมุติว่า ต้นปีเศรษฐกิจดีขึ้นแล้ว แต่คุณอะจะต้องเป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่ทักษะดีขึ้นคือการดูหนัง Netflix ที่คุณแบบเชี่ยวชาญมากหนังเรื่องนี้ฉันดูมาแล้วแบบเนี้ยไม่ใช่ ช่วงที่มันเป็นการพักการผ่อนแบบเนี้ยนะคะ การที่เราว่างงานเนี่ยค่ะทำได้เนี่ยพยายามอัปเดตตัวเอง upskill ตัวเองมากขึ้น โอเคละตอนนี้ฉันไม่มีงาน ฉันไม่มีใครเข้ามาดูไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวจำเอาไว้ว่าพอสิ้นปีนี้ไปอ่ะฉันจะไม่เหมือนเดิม ฉันจะต้องมีทักษะอะไรที่เพิ่มมากขึ้นของฟรีมีเยอะแยะนะคะ ลองหาดูนะคะณเวลาตอนนี้ที่ว่างๆกันอยู่นะคะ ไพ่จบเนี่ย10ดาบเอ้ยขอโทษ10เหรียญเกิดขึ้น อะไรก็แล้วแต่ที่มาจากครอบครัวทำได้ได้เงินแน่นอนลองทำดูอยากให้ทำนะคะ ตรงนี้9ดาบ9ถ้วยอ่ะบางคนนะถ้าเป็นในเรื่องความรักอะค่ะบางคนไม่สบายใจนอนไม่หลับจากสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับความเจ้าชู้ของใครบางคนอ่ะจะเป็นตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ได้ที่รู้สึกว่ายังไม่พอทำให้ตัวเองนอนหลับไม่หลับนะคะ ทีเนี้ยอดทนก็จริงทุกอย่างสิ่งมันจะผ่านไปความเป็นครอบครัวกลับมาอีกทีนึงคือมีนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะบางคนอาจจะโดนหลอกไปบ้างก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้แจงขอหยิบเป็นแต่ละเรื่องนะคะ ถ้าถามเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บอกแล้วว่าให้ลองดูซิโปรเจกต์ที่ฉันจะทำกับคนในครอบครัวนะคะ บ้านอสังหาที่ดินการเกษตรเนี่ยทำอะไรได้บ้างสัตว์เลี้ยงก็ดีนะลองดูนะคะ เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าคุณแม่และเด็กแบบนี้ลองดูนะคะ <laughs> ทำไมอ่ะ คือไพ่คือสามขอหนึ่งใบ งานยังมีความเครียด เข้ามา แจงเป็นกำลังใจให้ไม่ดีไม่ต้องเชื่อเนาะแต่จะบอกว่าทุกอย่างสิ่งอะค่ะถามว่าถ้ามันทำให้คุณเครียดจริงช่วงเวลานี้ขอให้อัปเดต skill ดูทบทวนตัวเองว่าเราทำอะไรได้บ้างไม่เอาที่แบบ เรายังไม่มีสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ เราทำอะไรได้บ้างณเวลานี้ค่ะหาจากสิ่งที่มันมี ถ้าเราเครียดเรามีปัญหาเราลองหา ข้อมูล แก้ไขสิ่งนั้นไหมนะคะตอนนี้นะแล้วก็เรื่องแต่จังเชื่อมั่นนะหวังใจว่าทุกอย่างสิ่งมันจะดีขึ้นลองดูเริ่มจากทำงานกับคนในครอบครัวก่อนนะคะ การเงินนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะเงินจากในครอบครัวดีมากแต่ถ้าทำเองอะไรเองเนี่ยจะค่อนข้าง เนี่ยดูเหงาเหงาอ่ะดูแบบไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะแล้วก็การเรียนนะคะอ่ะการเรียนนะมีคนให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะให้ตังมาก็ได้นะคะสำเร็จนะคะหรือว่าจะสอบชิงทุนของผู้สูงวัยอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสนะคะสำเร็จอยู่แล้วค่ะ สุขภาพ ต้องสู้กันต่อไปบอกไปแล้วว่าดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือน12อ่ะบางคนจะแบบพลังงานตกง่ายเป็นพิเศษก็ต้องระวังนิดนึงความรัก ต้องระวังคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะหวังแต่เรื่องเซ็กส์เนาะตรงนี้ระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากมีบุตรตั้งครรภ์มีโอกาสคนใหม่เข้ามานะคะ มันเหมือนที่เราไม่สบายใจเครียดเนี่ยเพราะว่าเนี่ยคนที่ไม่พอเนี่ยค่ะจริงๆคนที่เข้ามาลองดูนะอาจจะเป็นพิจิกสิงห์พฤษภ กรกฎก็ได้นะคะตรงนี้นะคะลองดูนะคะแจงขอหยิบไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง Freedom นะคะต้องการอิสระนะคะให้อภัยแล้วก็ ต้องลืมสิ่งที่มันผิดพลาดไป เจอใครรู้สึกว่าคนนี้เป็น past life นะคะเคยเจอกันมาก่อนได้ นี่มีโอกาส wedding แต่คือคนที่มันดีอ่ะมันคือในพฤษภทั้ง 100% มันก็คงไม่ทุกคนไม่ดีหมดไม่ใช่นะบางคนความรักดีก็ได้แต่งงานเลยนะปุบปับแต่งงานอะไรก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ Twin Flame นะคะก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกแบบเอ้ยใช่ เหมือนเป็นคู่กันมาตามกันมาแล้วอ่ะขาดหายกันไปอ่ะก็ Goddess of Water ก็ลองดูคนที่เป็นธาตุน้ำเยอะพิเศษนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะตรงนี้โอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ที่บอกไปไม่ดีไม่ต้องเชื่อนะคะแล้วก็ ถ้าตอนเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการดูไพ่เนาะถ้าว่าเศรษฐกิจที่เราฟังข่าวกันอยู่อะค่ะ แจงก็หวังใจเนาะอยากให้ทุกคนนะคะเหมือนกับถ้าบอกว่าช่วงนี้ยังว่างไม่มีงานไม่มีเรื่องนี่ลอง upskill ตัวเองนะคะต้องบอกตัวเองเสมอว่าเดี๋ยวฉันอีก3เดือนฉันอีกปีนึง6เดือนต่อจากเนี้ยฉันจะไม่เป็นคนนี้คนเดิมที่เพิ่มเติมแค่ดูหนัง Netflix ทุกเรื่องแล้วอย่างเงี้ยไม่เอาเนาะก็พยายาม up level ตัวเองขึ้นนะคะถ้าดู Netflix ก็ต้องแบบ ทำยังไงให้มันหาเงินได้จาก Netflix อะรีวิวหรือก็แล้วแต่หรือว่าพัฒนา skill ในเรื่องภาษาอังกฤษอะต้องแบบมีจุดประสงค์จากสิ่งนั้นอะไม่เอาปล่อยเวลาทิ้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่เอาเนาะโอเคหวังใจว่าทุกคนคงจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ